ฮัลโหลง่วงมากเอาใหม่ ครับผม
ทำไมอ่ะ ก็ดีแล้วไง
เดี๋ยวได้ละอ่ะ โอเคครับทุกคนสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเรามาถ่าย live session การเพลงนอกสายตานะครับผมอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วว่าแบบอุ๊ยตายละแม่จะด่าปะวะ <laughs> ไม่ก็คือมี glitter ที่แบบเป็นน้ำตาด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนพอเป็นเพลงแบบนอกสายตาเราก็ต้องแบบมีความดราม่านิดนึงแต่ว่าเราก็จะแบบดราม่าธรรมดาไม่ได้เราก็ต้องแบบร้องไห้แบบเป็น glitter กลิตใจ
แฮชแท็กน้ำตาของนางฟ้าเป็นไงครับพี่เพร์ลในส่วนของช่างแต่งหน้าน้ำตานี้
งงมาก
mood and tone ของเพลงวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็จะแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ดราม่าดราม่าอะไรอย่างงี้ซึ่งก็งงมากว่าแบบผู้กำกับก็คือไปคิดมาว่านอกสายตาคือเราต้องแบบเซ็กซี่งงไหมงง
เออจริง
อ่ะแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะ blend in กันได้อะไรอย่างงี้อยากดูแล้วแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้ำตาของมานิมังกร
เจ็ดสีมณีแสง แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้ ไปกับเธอทุกครั้ง อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเซตกันนะครับว่าเซตจะแบบอลังการไหมอ๋อตรงนี้ แบบเดี๋ยวเราลงไปแช่อาจจะแบบถ่ายเป็นมุมอย่างนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำตา เปียกทุก MV เปียกทุกที่งงแต่ว่าคือไม่เอาอะไรธรรมดาเลยโอ้ยมันโป๊อ่ะ
อะไรโป๊ โอ้
โอ้โห
เย็นไหม
แม่หนูโป๊อ่ะ
ไม่เป็นไรก็หนูก็หันหลังไปสิแล้วหนูก็นั่งลง
จบแล้ว
เอาสีแดงได้ไหม
มันร้องเพลงคนเดียวอ่ะแล้วค่อยหันมาปุ๊บร้องเพลงเลย
ได้ยืนอยู่บนพื้นดินพื้นเดียวกับเธอก็พอฉันก็มีความสุขอยู่กับฝันของฉันเท่านี้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
หนาวไหม หนาว
อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา จบนะ
ซีนนี้หมดนะคะ
เย้
เปลี่ยนชุดเป็นเพลง
เป็นไงบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงนอกสายตา
สายตาของเธอก็จบไปแล้วนะครับก็
เดี๋ยว
เปื่อย
มีความเซ็กซี่ขยี้จุด
มีเขามีขยี้จุดด้วยเหรอ
ขยี้จุด
จุดไหน
จุดนั้น
<laughs> รอดูกันดีกว่าแล้วใน live session เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าแบบโปนิดหน่อย
โบนิดหน่อย
พูดเลยทุ่มค่าตัวเพลง
โปแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นคนเลือกไหมคะว่าจะอยากเป็นเพลงนี้เราจะไปอยู่ในอ่างอาบน้ำหรือไงหรือว่าทางพี่ตั้งพี่หลินพี่เบลเป็นคนคิดให้อยู่แล้ว
ที่จริงพี่ตั้งพี่หลิมเป็นคนคิดครับอย่างในอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบมันได้ mood ที่แบบมีความดราม่าด้วยเซ็กซี่ด้วยปนๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอมันมีน้ำมาด้วยมันมีความเปียกมีฟองอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบทำให้มันดูแบบดูเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกในการทำ live session พีพีด้วย
เพลงที่หนึ่ง ใช่นี่ก็เป็นเพลงแรกด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีเพลงต่อไปอีกเหรอ
ใช่มีอีกหลายเพลงค่ะ
ใช่ มีทั้งหมด4เพลง
จะอยู่ในน้ำหมดเลยเหรอ
อะไรนะ
อยู่ในน้ำหมดเลยเหรอ
พอค่ะ พักครับผมยังไงฝากติดตามเพลงอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไปดูนอกสายตาด้วยที่YouTube Channel นะครับผม PPKRIT Entertainment นะครับแล้วก็มีอีก3เพลงนะครับมาลุ้นกันว่าอีก3เพลงเนี่ยจะเป็นเพลงอะไรไปดูครับบ๊ายบาย